คือพระอาทิตย์อะเขาขึ้นหลังอาคารเพราะฉะนั้นหมายความว่าตรงเนี้ยแดดที่จะลงอ่ะเขาจะลงช่วงบ่ายไปเลย
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
เฮ้ยเพราะฉะนั้นใครจัดงานเช้าไม่ต้องห่วงเรื่องแดด
โอเค
ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งไฮไลท์
บางคนเขาก็จะเลือกรับตัวตรงนู้นครับ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าบริเวณในสวนนี้ครับ
เออ
ส่วนใหญ่มันจะติดแสงสะท้อนจากพื้นหญ้า
อ่
อ๋อ
เด้งเข้าหน้ามันจะติดเขียวนิดนึง
า อ่า
แสง daylight เป็นแสงสีขาว
อืม
แต่อย่างเงี้ยสีอะไรครับ
สีเหลืองอ่า
เหลือง
อ่า
warm white อย่างงี้ใช่ไหม
ทีเนี้ยการที่มีแสงสองอย่างปนกันเนี่ย
อ่า
กับการถ่ายรูปเนี่ยจริงๆสำหรับช่างภาพค่อนข้างยาก แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมการ์ดนะครับ
เขาก็แต่งหน้ากันไป
หลายงานมากคือบนห้องไม่มีการ์ด มันจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ใช้ถ่ายรูปสวย
สวัสดีค่ะภูริค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กค่ะ
ค่ะจะบอกว่าคือจะไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน
อ่ะ
อ่า
แต่ให้ดูบรรยากาศก่อนนี่เป็นไง
<laughs>
เหมือนไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะ
ไม่แล้วอยู่ที่ไหนอะเออ
อยู่โซนชิดลมถนนวิทยุอ่ะประมาณ
เออยังต้องบอกอีกเหรอว่าอยู่ที่ไหนอะ <laughs> อยู่หน้าป้ายไง
ว่าอยู่นะ โอเคค่ะเราอยู่กันที่โรงแรม
เออ
Sindhorn Kempinski Hotel Bangkok นะคะแหม
เอ อจะบอกว่าตั้งแต่บรรยากาศหนูเข้ามาเมื่อกี้หนูได้เดินเข้าในแล้วรู้สึกว่าแบบมันอยู่แบบเป็นความเป็นสวนมากไม่คิดเลยว่าอยู่ชิดลมอ่ะ
อ่า เนาะแล้วนี่คือไม่ใช่อะไรนะ
ใช่
คือบรรยากาศก่อนจะเข้าไปโรงแรมอ่ะเขาก็คือแบบบิ้วมาก่อนแล้วเว้ยมันมีความสวนความอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
เหมือนแบบโอเอซิสใจกลางกรุงเทพเลยอย่างนี้เลยนะ
เออ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้คือมุมถ่ายภาพที่เนี่ยมีแบบไฮไลท์เยอะมาก
โอ้พูดเลย จนวันนี้พูดเลยว่าแอบแอบกระซิบนิดนึงว่าเราถึงขั้นต้องมีตัวช่วยเอ้
ได้ ใช่ก็คือเป็นแขกรับเชิญที่จะมาช่วยเราแบบว่าในบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องถ่ายออกมายังไงที่แบบจะถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเราคือเป็นเขาเรียกเป็นความรู้ให้คุณผู้ชมด้วยเนาะว่าแบบเฮ้ยถ้าเรามาแต่งที่เนี่ยมันต้องมีมุมไหนที่เราต้องไปบ้างอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ ใช่ วันนี้เราเลยคัดสรรมาเขาเป็นคนที่ถ่ายภาพแบบอารมณ์แบบความแบบ feel good
เอออบอุ่นอ่า
อุ่นๆเออคือเหมาะกับที่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
เร็วไปงั้นเรา ได้เลย
อ้าวจิ้มเลยจิ้มเลยคนนี้ไหม
ฉันเอ้ยเอ้ยคนใครอะเขาไม่มีเขาไม่มีอยู่จริงเอ้ยฉันเขานั้นได้จ้าป่ะคนนั้น
ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเค เฮ้ยแบบพ่อหนุ่มโอป้าคนนั้นใช่ปะ
เฮ้ยเป็นไง เขาต้องใช้หรือเปล่าสวัสดีค่ะ
ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงฉันเก่ง
เออเลือกได้ถูกคนมากอันนี้คือ
เออ
กำลังช้อปปิ้งเลยครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาไปแนะนำตัวตรงนู้นดีกว่าไปค่ะ
ได้ไปไปเอาล่ะฉันเบิกตัวมาแล้ว
เอ อ
เออ
นะคะ
งั้นสวัสดี
สวัสดี
จิ้มถูกคน
อีกทีดีกว่าสวัสดี
ครับ สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับก็ชื่อนนท์ครับ
ค่ะ
เป็นช่างภาพจากเพจชื่อน Nontboxshot ครับผม
จริงๆเห็นภาพพี่นนท์มาแล้วมีความรู้สึกแบบ feel good แบบมีความแบบอบอุ่นคือรู้สึกว่าเห็นที่เนี่ยแล้วอยากให้แบบพี่นนท์มาแนะนำหน่อยว่า
ใช่ ใช่ใช่เออในมุมมอง
มุมไหนควรจะถ่ายยังไงงั้นอันแรกเริ่มจากตรงนี้เลย
ใช่จุดนี้
โอเคจุดนี้คือมันเป็นจุดที่หนูไม่รู้พี่บุ๊กถามก่อนทีนี้มันจัดงานแต่งงานได้ปะ
อ่ะ จะบอกว่าจุดนี้ก็จัดงานได้นะจ๊ะสวยอ่ะมันสวย
เฮ้ย อ่า
จะเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยแล้วกัน
จริงๆ ใช่คือแบบเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราเห็นตรง gazebo ตรงเนี้ย
รู้เลยว่าที่ไหน
ถูก
อ๋อโอเค
ใช่ถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจัดเขาเคยจัดงานแล้วด้วยนะตรงเนี้ยอยู่ที่ประมาณแบบแขกประมาณแปดสิบถึงร้อยท่านก็กำลังแบบเอ้ยอบอุ่นอะไรอย่าง
ค่ะ เฮ้ย
อ่าเป็นงาน
เงี้ย
อ๋อ
เช้าครับเป็น
ใช
โอเค
งาน
่ทุกวันนั้นก็คือเขาก็ใช้บริเวณ gazebo ตรงนี้เนาะเป็นแบบเวทีเลย
ใช่อาจจะมีแบบตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ส่วนของศาลานี่คือมันสวยอยู่แล้ว
อ่า ใช่เออมันสวยจริงๆนะเธอ
ใช่
คือจริงๆถ้าถ่าย หนูถ่ายได้ยืนได้ทุกมุมเลยไหมคะพี่นนท์
ใช่เพราะจริงๆอ่ะข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของการที่จัดงานแล้วส่วนของเวทีอะครับสามารถเดินอ้อมไปได้แบบด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันมีประโยชน์มากกับการถ่ายภาพเพราะมันจะทำให้เราได้รูปที่แบบหลากหลายมุมขึ้น
อืมอืมอืม โอ้ยนึกออก candid ไง
คือใช่คือบางทีเวลาเราไปถ่ายงานแล้วแบบเวทีมันติดกับขอบกำแพงเลยอย่างเงี้ยครับเราอ้อมไปข้างหลังไม่ได้อย่างมากที่สุดที่เราทำได้คือด้านข้างแต่ถ้าเผื่อว่าเราสามารถใช่ถ้าเราสามารถอ้อมไปข้างหลังได้อย่างเงี้ยมันก็จะได้ได้มุมที่แตกต่าง
candid ใช่ไหม อ่าอ่าอ่า ก็คือแบบมุมมันไม่ได้แบบ พูดเลยว่าก็คือ daylight ก็ดีใช่ไหม
ใช่
อืม
พี่นนท์
ใช่เพราะว่าสำหรับช่างภาพเนี่ยแสงธรรมชาติคือดีสุดแล้วจริงๆครับแล้วก็งานที่เนี่ยคือช่วงเวลาเช้าเจ็ดโมงครับ
อ่า
ถึงประมาณสิบเอ็ดโมงเนี่ยก็สามารถจัดงานตรงนี้ได้
เอ๊ะเป็นการสร้างมิติภาพ
ค่ะวันนี้เราก็ได้แบบความรู้จากพี่นนท์ก็คือเดี๋ยวหนูวันนี้หนูจะเดินแบบไปทั่วโรงแรมเลยแล้วเกิดว่าแบบหนูจะมีความช่วยเหลือหรือว่าต้องการเนี่ยหนูจะขอ
ได้โอเค อ่าหรือว่า
ได้เลยครับ
อนุญาต ดีดนิ้วเรียกพี่นนท์เข้ามา
โอเคเดี๋ยวโผล่มาเลย
โอเค
จาก
นี
โซ่น indoor มา outdoor บ้างเป็นไงล่ะประตูเขาก็สวยงาม
โอ้โหนี่คือแบบ เออปิดดิ <laughs> โอเคตรงนี้โซนนี้เรียกว่าอะไรคะพี่ปุ๊ก
ชีวาการ์เด้นค่ะแต่เรายังไม่ถึง garden นะแต่ว่า
อ๋อ
บริเวณนี้เรียกโซนชีวาการ์เด้น
อือฮึแล้วตรงนี้มันจัดงานได้ไหมพี่ปุ๊ก
จัดได้จ้า
ก็คือสมมติถ้าเราจัดงานในสวนเนี่ย
อ่า
มันจะวางยังไงอะแปน
โอ้ยคือจริงๆอ่ะคือบริเวณเขาใหญ่มากเลยนะคือถ้าสมมติใครเป็นแบบงานเลี้ยงฉลองอ่ะก็คือต้องมี
อ่าฮะ
backdrop ใช่ไหมสามารถแบบเปิดประตูมาปุ๊บนี่ตรงนี้ก็เป็นจุด register อ่าใช่ลงทะเบียนอะไรต่างๆอ่า reception <laughs> อันเดียวกันใช่จากนั้นพอเราลงทะเบียนเรียบร้อยนี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นจุดที่วาง backdrop
อ่าฮะ อ๋อ reception โอเค อ่าฮะอันเดียวกัน โอเค ปึ๊บ แล้วเดินถอยหลังไป
เฮ้ย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นจุดวาง backdrop ใช
ก็คือตรงนี้ก็คือเป็น backdrop แล้วก็ถ่าย่พงถ่ายภาพ
ซึ่งเราอยู่บริเวณนี้เหมือนแบบเป็นมันเป็นเหมือน
อ่า
Public Area ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ทำให้แบบ
อ่าฮะ
private ได้นะคือตรงที่เราอยู่อ่ะมันจะมีเหมือนทางเดินแยกออกไปสองทางได้
อ๋อ
เขาอ่ะก็คือเหมือนจะกั้นโซนบริเวณนี้ให้เป็นงานเราใช่แล้วตรงนู้นก็แบบแขกปกติก็เดินกันอยู่ฝั่งนู้น
ก็คือฝั่งเนี้ยให้งานโอเค อ๋อก็คือคนที่มาพักโรงแรมก็คือยังใช้ชีวิตปกติได้เดินนู่นนี่อะไรอย่างนี้เออแล้วเราก็จัดงานของเราไป
ใช่ <laughs> ถูกต้องถูกต้องอ่ะ ใช่เดี๋ยวเราเดินกันไปดูเข้าไปดูข้างในกันเนาะประหนึ่งว่าเป็นแขกไง
โอเค ไป เออ
เฮ้ยมาถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็เดินต่ออ่า
คือแบบที่นี่มันมันกว้างมากจริงๆอ่ะโอ้โหแล้วมีความเห็นว่ามีความเว้าความโค้ง
ใช่ คือพูดตรงๆนะแค่ยังไม่ decorate อะไรอ่ะมันก็คือเป็นความธรรมชาติที่สวยอยู่แล้วอ่ะ
เออ คือสมมุติถ้าเป็นคนชอบแบบอะไรที่เป็นธรรมชาติคือที่นี่เขาเหมือนว่าตกแต่งมาอยู่แล้วอะถ้าใครชอบสไตล์เนี้ยก็ลองดู
อ่า ใช่ พร้อมอ่าอันตรงนี้จริงๆถ้าสมมติว่าไม่อยากตกแต่งเยอะอาจจะเป็นแกลเลอรี่วางแบบขาตั้งรูปเบาๆก็ได้นะเพื่อจะแบบไปยังบริเวณจัดงานของเราใช
อืม อ่า อ๋อระหว่างทางเดินไป่ อืม
คือแบบถ่ายรูปกับบ่าวสาวเสร็จแล้วก็ชมภาพพรี wedding ต่างๆไปเพื่อที่จะแบบ
เออ อ๋อชมสวน
มายังบริเวณที่จะแบบเป็นช่วงงานพิธีของเราอย่างเงี้ย
เฮ้ยสวยไปหมดเลยอะ
เฮ้ยเราคือสวยไปหมดเลยอะแล้วพูดเลยว่าตึกที่เนี่ยคือแบบเฮ้ยเขาดีไซน์เก๋ไม่เหมือนใครอะ
เออ
คือถ้าเห็นตึกนี่รู้เลยนะว่าอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าที่นี่เขาโหดร้ายมากนะ
ทำไม
เขาฆ่าหญ้ามันมีค่าหญ้าด้วยอะพี่หนูได้ยินมันมีค่าหญ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่คอระฆังค่ะเป็นคอควายอ่า
อ๋อทำไมนะยังไง
คือเขาอ่ะเป็นเหมือนเป็นค่าเช่าพื้นที่เนาะซึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเช่าเฉยๆคือเขาเขาเรียกอะไรเหมือนซ่อมแซมอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อก็จะมีความเขียวตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะมาวันไหน
เออ ถูกเพราะว่า ใช่เพราะว่าแบบอันนี้ก็แบบไปจัดงานมาหลายที่ใช่ไหมคือบางที่เขาไม่ได้แบบว่าเอ้ย
อ่า อ่า มาดูแลบำรุง
ลง detail ตรงนี้บางทีมันก็จะแบบมันเดินย่ำกันเยอะอย่างเงี้ยหญ้ามันก็จะมีความแบบตายไปบ้างอะไรบ้างอันนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่ก็จะเขียวทุกงานนี่ทุกตรงนี้แบบว่าดีมากเลยนะ
อ่า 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 แล้วที่ตรงเนี้ยที่สวนตรงเนี้ยมันจุได้กี่คนคะ
อ่ะถ้าสมมติว่า อยากเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรมีโต๊ะให้แขกได้นั่งเนาะเออก็จะอยู่ประมาณแบบสองโต๊ะ
อ่า อันนี้คือแบบโฟล์เลยเดินสบายอ่า
ใช่แบบสบายๆแบบร้อยยี่สิบคนกำลังสวยๆแต่ถ้าสมมติว่าอยากได้เพิ่มมาอีกหน่อยก็แบบเป็นค็อกเทลอะไรพวกนี้เนาะก็จะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบอาจจะบวกๆได้อีกหน่อยนึง
อ่า อ่าฮะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าแดดมันจะส่องไหมถ้าเราจัดงานเช้า
คือมันก็มีความอุ่นๆนิดนึงแหละแต่ว่าพูดเลยว่าตรงนี้มันดีตรงที่ว่าแดดไม่ส่องจ้า
อ่า หมายถึงว่าที่โรงแรมสินธรนั่นที่นี่
เออเขาตัดเขาสามารถแบบเอ๊ะพระอาทิตย์หยุดอยู่ส่องแสง
ปิด
ก็เกินไป
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ไงเพราะว่าอาคารเนี้ยคือพระอาทิตย์อะเขาขึ้นหลังอาคารเพราะฉะนั้นหมายความว่าตรงเนี้ยแดดที่จะลงอะเขาจะลงช่วงบ่ายไปเลย
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
เฮ้ยเพราะฉะนั้นใครจัดงานเช้าไม่ต้องห่วงเรื่องแดด
โอเค เออก็จะมาแบบเดินอย่างงี้ไม่ใช่แล้วเออ
อาจจะมีแบบ เออความอุ่นบ้างเพราะว่าแบบมันก็เป็น feel outdoor เนาะแต่ว่าแบบเฮ้ย
โอเคประเทศไทย
มันไม่ร้อนแดดแน่นอนอันนี้คือดีงามนะจ๊ะอย่างเงี้ยเออ
โอเคจ้ะเออเดี๋ยวขอลองลงไปเดินตรงนี้ได้ไหม
ไป เราอยู่ตรงนี้นานแล้วเราไปดูพื้นที่จัดงานจริงๆว่าเป็นท่าไหน
ได้ คือนอกจากจัดเลี้ยงตอนเย็นเนี่ยพี่ปุ๊กมันทำอะไรได้อีกมั้งตรงนี้สมมติเราไม่ได้จัดงานตรงนี้เราจัดข้างในอะ
อ่ะ อ่ะก็คืออันนี้เป็นทริคเบาๆว่าแบบว่าจริงๆเดี๋ยวเราอ่ะจะมีขึ้นไปดูห้องจัดเลี้ยงที่อยู่บนอาคารเรามีสอง
แล้วเราจะออกมาข้างนอก อ่าฮะ
feel เนาะ
อ่าฮะ
ถ้าใครจัดงานเลี้ยงที่บนอาคารแล้วแบบตอนเช้าอยากได้ feel สวนนิดนึงอ่ะ
อ่า
เราสามารถมารับตัวในสวนได้นะเอ
อุ้ยอ๋อนี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนมีเก้าอี้ที่เราเห็นจนชินตานะว่าจะมีปุ๊บแล้วก็จะเดินมารับ
อ ใช่ เออเจ้าสาวมานั่งอาจจะมีแบบจัดดอกไม้หน่อยนึงแบบเออกิ๊บเก๋เพราะความสวยของสวนมันสวยแล้วไง
เออ ใช่ อากาศมันก็ไม่ได้แบบร้อนมากขนาดนั้นก็จะเป็นแบบก็สูดได้อยู่
เออ ใช่ นี่จริงๆพื้นที่มันกว้างมะ
สบายๆ พี่ปุ๊กเป็นผู้หญิงที่เดินยากไหมถ้าถ้าใส่ส้นสูงหรืออะไรมาตรงนี้
เฮ้ยไม่ยาก คืออาจจะต้องไม่เข็มไงอาจจะเป็นส้นตันหน่อยก็แบบเดินสบาย
อ๋อ โอเคแล้วจริงเราต้องเรียกตัวช่วยเราไหมเพราะว่าเราอาจจะอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าถ่ายตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะแบบเอ้ยยืนตรงไหนหรือว่าถ่าย
อ่า เนาะ เออหรือว่ามุมรับตัวไงเอ้ยตรงไหนดี
เออ เออถ้าเขาแบบให้เขามาดูตรงนี้อย่างเราเราก็เห็นแบบเออมุมนี้แหละแต่มันก็คงมุมนี้แหละแต่ว่าก็อยากจะรู้ว่ามุมมองของเขาเป็นยังไง
อ่า อ่า เออเผื่อมันมีมุมอื่นที่แอบซ่อนอยู่โอ
โอเค โอเคเราเรียกนะหนึ่งสองสาม
เค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะทันทีทันใด
พี่นนท์ก็เล่นกับเราด้วยนะวันนี้
ความน่าเชื่อถือไม่เหลือแล้ว
ภาพในวันนั้นกับภาพในวันนี้เราต่างกันสิ้น
เออ
โอเค
เชิง
เดี๋ยวคนก็คิดว่าเป็นตลกนะเป็นช่าง
อ่า
เออ
ภาพนะ
เมื่อกี้คุยกันอยู่ค่ะว่าถ้าเกิดแบบเป็น
ครับ
ใช่
ภาพตรงเนี้ยเมื่อกี้ถ้าเราจะรับตัวเนี่ยคือเวลาปกติเออมุมไหนมันควรที่จะแบบ
พี่นนท์ว่ามุมไหนเออมุมไหนที่แบบ
ก็จริงๆที่เนี่ยมันมีหลายมุมมากที่สวยคือถ้าเผื่อเป็นที่ที่แบบเหมือนแลนด์มาร์กหน่อยก็จะมีด้านหลังนี้
สวย อ่าฮะ อ่าที่หายแล้ว
อ่า
ตรงนี้เลยถ่ายเห็นตึกแล้วก็เห็นตัวศาลาตรงนี้
แบบเห็นตึกตรงนี้ใช่ไหม อาคารอ๋อนี่ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งไฮไลท์
หรือบางคนเขาก็จะเลือกรับตัวตรงนู้นครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าบริเวณในสวนนี้ครับส่วนใหญ่มันจะติดแสงสะท้อนจากพื้นหญ้า
เออ อ่
อ๋อ
เด้งเข้าหน้ามันจะติดเขียวนิดนึง
า อ่าซึ่งซึ่งเชื่อว่าในกล้องอาจจะมีแบบเห็นนิด
อุ้ย ตอนนี้เรา
ใช
นึงแน่เลยอ่ะ
อาจจะเขียวอยู่เราไม่ได้
่
เออ
ดำนะคืออันนี้มันทำให้เราหน้าเขียว
มัน
โอเคโอเค
มันมันเป็นเรื่องของนี่ด้วยของทิศทางแสงด้วยครับเพราะว่าตอนนี้
อ่า
อ่า
เราอาจจะถ่ายตอนประมาณสักเกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วแต่จริงๆเนี่ยเวลาที่เราใช่เราจะเช้ากว่า
มันจะเช้ากว่านี้เนาะ
อ๋อโอ
นี้
อ่า
เค
ใช่แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมี
อ่า
step นี้
อ่าโอเคเดี๋ยวเรา
อ๋อเอ้ย
ไปดู
ไปเดินดู
ซึ่งเดี๋ยวเราย้ายไปเลยว่าหายแบบหายเขียว
เออตอนนี้เราหน้าเทาแทน
เราก็สามารถรับตัวตรงนี้ได้
อ่าเอ้ยจริงเพราะว่าที่เรามองเนี่ยก็คือตอนแรกมันมีเขียวเรื่อยๆอยู่ตรงเนี้ยอัน
มันเป็น step ขึ้นมาใช่
อ่า
นี้มันไม่มีแล้ว
ใช่มันก็จะดีขึ้นครับ
อ่าซึ่งเราก็ยังคงถ่ายและได้วิว
อ๋อโอเค
ใช่ได้วิวของตัว location อยู่ที่
ของสถานที่ของอ่า คือถ้าสมมุติแบบใครมาแต่งที่เนี่ยเผื่อเวลาไว้เลยสำหรับแบบการเดินถ่ายภ
การถ่ายภาพ
ใช่
าพเอออัน
มุมมัน
ขอ
นี้เลย
เยอะมาก
ขอสักหนึ่งชั่วโมงแต่งหน้าเสร็จแล้วก่อนเริ่มงานขอสักหนึ่งชั่วโมง
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้
อันนี้เป็นความ
ยนี่มาเลย
จะดีมาก
ในใจจากช่าง
ใช
ใช่
ภาพ
่
ใช่
อันนี้ก็พอสมควรแล้วเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันดีกว่า
โอ้ยตรงนี้ โอเคไปค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่อีกโรงแรมหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่แบบมันช็อต feel นิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้แบบอุ้ยสบายแบบเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ อ่า
บรรยากาศแบบ bright ๆเออ
มันเป็นแบบว่าข้างนอกสวนๆเขียวๆเออ
นี่เรานึกว่าเราจะไปบาร์ลับที่ไหนหรือเปล่าไม่ใช่
สวยนะมันเป็นแบบอีกอารมณ์หนึ่งเลยก็คือมาที่นี่คือได้หลายแบบ
เนาะเฮ้ยมันได้สอง feel มากใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดู
ได้นี่นี่ห้องห้องจัดงาน อันนี้ทางเดินไปห้องจัดงานข้างหลังเราเฮ้ยแต่ว่าอย่างนี้อยากให้ดูไฮไลท์นิดนึงว่า
อ๋อโอเค
พอเราออกจากลิฟต์มานะ อันนี้คือชั้นสองนะคะ
ปึ๊บ อือหือ
นี่ตรงนี้เป็นบริเวณ
อ๋อเราก็จะเห็นตรงล็อบบี้ข้างล่างเมื่อกี้
เฮ้ยเป็นไงสวยไหม
เออ
เฮ้ยถ้าฉันแบบตังค์เหลือๆแล้วก็แบบอยากจะจัดตรงนี้เลยนะเนี่ยเป็นไงล่ะสวยปะล่ะ
เออ เออเดี๋ยวราคาไปว่ากันอีกทีตอนท้ายคลิปอันนี้เราเดินไปดูด้านในกันดีกว่า
เออไป โอเค แต่เราแบบจะเดินย้อนๆนิดนึงเพราะว่าห้องเนี้ยคือมันเป็นห้องที่แบบเขาใช้จัดงานหมั้น
อ๋อ
อ่าเขาจะเป็นห้องสินทรสี่
อ๋อโอเค
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราขึ้นลิฟต์มาเนาะมันก็จะแบบว่าต้องเดินเลี้ยวซ้ายเพื่อจะมาเข้าที่ห้องนี้
ปึ๊บ อืม
จุดขายเลยเป็นห้องงานเช้า
อ๋อ
อ่าตรงเนี้ยก็จะเป็นบริเวณที่แบบเหมือนเพื่อนเจ้าสาวมากั้นประตูต่างๆ แล้วก็ค่อยเข้าไปที่ห้อง
หรือว่าเราจะตั้งเป็นภาพได้ไหมพี่ปุ๊ก
ได
ทาง้เดิน
ได้เหมือนกัน ที่เนี้ยคือถ้าสมมติใครอ่ะจัดงานเช้าข้างบน
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วแบบ feel แบบอยากได้สวนไงก็สามารถไปตั้งขบวนขันหมากที่ด้านล่างได้นะ
อ่า
แต่ต้องแบบเหนื่อยหน่อย <laughs> เพราะว่าเดินไกล
อ่า
แต่ว่ามันก็ได้ภาพที่แบบแตกต่างแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยไกลไป
อ๋อ
เราก็ใช้บริเวณตรงหน้าลิฟต์แล้วเราก็เดินมาเลยอ่า
เดินตรงนี้มา พี่ปุ๊กตรงนี้มันเห็นสวยไหมอุดอุดอุดอู้ไหมอะในห้องตรงนี้
นี่ฉันจะบอกว่าเขามีกระจก
ไหนโอ้โหเออ
นี่ เป็นไงเฮ้ยสวยนะพูดไปเล่น
ห้องขนาดนี้เป็นกำลังพอดีเลยพี่ปุ๊กได้ประมาณกี่คนคะแบบนี้
อันเนี้ยเป็นงานเช้าอะจัดได้แบบประมาณห้าสิบท่านแบบกำลังแบบน่ารักน่ารัก
อือฮึอันนี้ก็คือ ceiling ก็ไม่สูงมากคือมีความรู้สึกเหมือนแบบอยู่บ้านหรือว่าอะไรแบบแบบอะไรแบบนี้อบอุ่นอะ
มันดูอบอุ่นเนาะ ใช่ เอ้ยวันนี้ฉันจัดงานแต่งที่บ้าน ฉันเชิญเธอมาบ้านนิดนึงนะคะ
เฮ้ย อ๋อโอเคถ้าเป็นอย่างนี้นี่เวทีน่าจะอยู่ยังไงอ๋อนี่ส่งก็ได้นี่อย่างเงี้ยใช่ปะ
อ่ะอ่ะ คือจริงๆเขาแบบบนชั้นเนี้ยมันก็มีหลายห้อง แต่หลักๆเขาเขาใช้ห้องเนี้ยเป็นห้องเหมือนแบบพิธีหมั้นสู่ขอสวมแหวนอะไรต่างๆอ่าเขาจะวางเวทีได้สองแบบคือถ้าสมมติใครชอบแนวลึกอ่ะเขาก็จะแบบ
อ๋อ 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 อือฮึ
เป็นแนวนี้เป็นแนวฝั่งนี้ แต่ว่าอาจจะต้องแบบมีฉากขึ้นมานิดนึง
อืม
เพราะว่ามันมีไอ้ตรงนี้อยู่ตรงกลางไงอาจจะต้องมาบังเขานิดนึง หรือไม่ก็ถ้าสมมติว่านี่ใครอยากใช้ตรงนี้เป็นแบบ background เป็นสวนหน่อยๆอย่างงี้ไงสวยนะ
เออ สวยสวยก็คือตรงข้างล่างเมื่อกี้ที่เราลงไปกัน
ใช่
อันนี้หนูอาจจะต้องเบิกตัวผู้ช่วยแล้วหรือเปล่าเพราะว่าจะต้องถ่ายภาพยังไงคืออย่างนี้ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่า
ใช่ เนาะ
ว่ามีแบบไฟนี้ด้วยมีอย่างงู้นด้วย
เอ้ยหรือว่าแบบตั้งเวทีฝั่งไหนสวยงามอะไรอย่างงี้อ่าเบิกตัวเลยค่ะ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเบิกตัวพี่นนท์นะที่จริงก็เรียกเขามาก็ได้นะ <laughs> เอ
เออให้เขาเดินมา
อ
ดีๆก็ได้นะรอบหน้า
เดินมาปกติก็ได้ ตอนนี้ความน่าเชื่อถือไม่เหลือเลยครับเท่ากับศูนย์
โอเค เอ อ เอาเป็นดิบอีกลุคหนึ่งเผื่อแบบบ่าวสาวชอบสไตล์นี้อ่ะ
อ่าโอเค ครับโอเคครับ
อ่า
โอเค
โอเคค่ะห้องนี้เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเรื่องแบบ
อ่ะ ใช่ การวางเวทีอะไรต่างๆเขาจะวางเวทีได้สองแบบ
ว่า พืชเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือจะแบบเป็นแนวลึกเนาะ
ครับ
เหมือนแบบว่าบ่าวสาวเดินยาวๆนิดนึง
ครับ
ก็จะมาอยู่บริเวณนี้
อ่า
แต่มันก็จะมีเรื่องเสาอะไรต่างๆ แต่ว่าเขาก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมนี้ที่แบบมองออกไปอ่ะมันเห็นสวน
ครับ
แต่ปุ๊กไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยจริงๆในกล้องอ่ะมันถ่ายแล้วมันเอ้ยมันโอเคไหม
เออ มุมมองช่างภาพนะ
คือจริงๆมันต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างอะครับคือบางทีเรามองตาเปล่าเงี้ยเรามองออกไปว่าเออมีเห็นสวนเขียวอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าสวยเขียว
แต่เราต้องดูด้วยว่ากระจกอะติดฟิล์มเขียวหนักไปกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับให้คิดอย่างนี้ว่าแสง
อ่า
daylight เป็นแสงสีขาวแต่อย่างเงี้ยสีอะไรครับ
อืม สีเหลืองอ่า
เหลือง
อ่า
warm white อย่างงี้ใช่ไหม
ทีเนี้ยการที่มีแสงสองอย่างปนกันเนี่ย
อ่า
กับการถ่ายรูปเนี่ยจริงๆสำหรับช่างภาพค่อนข้างยาก
อืม
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
อ๋อที่แบบว่าเวลาเขาจะมีเหมือนไฟอัดเข้าไปที่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เวทีอันเนี้ยเพื่อเหมือนกลบไอ้ตัวแสงสีเหลืองในห้องนี้ด้วยปะ
คือถามว่ากลบได้ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดห้องด้วยครับขึ้นอยู่กับระยะที่เราวางไฟได้แต่ถามว่ากลบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่หรอก
อ่า อืม อ่าแต่มันช่วยได้
อืม
ใช่มันก็ช่วยได้ดังนั้นสมมติว่าเราคิดว่าเราจะตั้ง
อ่า
backdrop ตรงนี้สมมตินะนนท์แนะนำให้ปิดทึบดีกว่า
อ่ะ อ่าโอเคอันนี้ก็ควรจะเป็นฉากทึบ
อืม
ใช่ควรเป็นฉากทึบดีกว่าเพราะว่าพอย้อนแสงเนี่ยต่อให้เรายิงไฟเข้าไปอะครับ
อืม อืม
คือมันก็จะไม่สวยเหมือนตาเปล่าเห็น
อ่าเข้าใจได้ให้มันเหมือนแบบบรรยากาศอ่ะให้เป็นตาเปล่าเราเก็บเห็นเนี่ย
อืม
ใช
แหละเนาะแต่ว่าอะไรที่มันเป็นพิธีการเราอาจจะต้องเหมือนเซตสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันถ่ายแล้วสวยเป็นความรู้อีกอีก
่ ใช่ ใช่อะไรอย่างนี้
ใช่
แบบหนึ่งเนาะที่แบบบางทีเรามาเราอาจจะไม่ได้รู้ในมุมนี้เฮ้ยแต่ฉันอยากอยากเบรกนิดนึงคือห้องเนี้ยเบรกแล้วคือห้องเนี้ยบางคนอ่ะใช้เป็นงานเช้าใช่ไหมบางคนอ่ะมีงานเลี้ยงฉลองต่อไง
จ้ะ เฮ้ยเบรกอีกแล้ว เออ อ่า อืม
อ่าก็สามารถใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็น backdrop ต่อได้นะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เราอาจจะไม่ได้วางแบบวางฉากแล้วก็วางเวทีด้านหน้าฉากแล้วพอเราเสร็จพิธีเช้าปุ๊บเราก็ move ไปที่ออกก็ตรงเนี้ย
ใช่ๆ เราเอาเวที move ออก มันก็จะเหลือ backdrop ใช้ต่อได้
อ่าเพื่อที่แบบตรงนี้ก็ไว้รับแขกแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่จัดเลี้ยงข้างในกัน
อ๋อ ค่อยเดินเข้างาน โอเคไปเป็นไงเราถือโอกาสใช้พี่นนท์ไปเลยเดินไปกับเราได้เลย
อ่า เออเดินตามตา <laughs>
ไปด้วยกันเลยครับเพราะ
เออ
ใช่
ว่ากระโดดไม่ไหวและไขข้อไม่ดี
อ่า
โอเค
โอเคขอเบรกนิดนึงค่ะเบรกนิดนึงเมื่อกี้ที่เราเดินออกมาจากห้อง
ได้ค่ะ
งานเช้า
Sindhorn สี่
อ่าห้องงานเช้าใช่เราเดินออกมาเสร็จแล้วปุ๊บบริเวณตรงเนี้ยคือ
อืมเรียกว่าห้องงาน
ค่ะ
ก็จะเป็นบริเวณที่เขาวางแบบ coffee break อะไรต่างๆว่า
อ๋อ
ใช่
ถ้าแบบเอ้ยหิวหรืออะไรเงี้ยก็สามารถเดินออก
move ออกมา
อ่าตรงนี้บริเวณนี้ซึ่งมัน feel มันแบบสบายๆอ่ะเออ
ใช่ใช่ ได้พิธีกรเพิ่มแล้วนะ
<laughs> พิธีกรเพิ่มมาใช่ถูก
อ่ะเทปต่อไปขอมาร่วมงานด้วยนะครับ
เอ้ ย
ไม่ไม่ถ่ายแล้วลูก
ถาวรถาวรโอเค
โอเคอุ้ยห้องนี้กว้างมากพี่
อ่
ใช่
ปุ๊
า
ห้องนู้นถ้าสมมติว่าเราจัดงานเช้าเราก็มีแบบงานเลี้ยงฉลองต่ออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบ
อืม อืม เปลี่ยนเป็น
อ๋อคือ move
ปรับตรง
backdrop
มาห้องนี้
นั้น
อ่า
แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบงาน
อ๋อ
ใช
เลี้ยงซึ่งเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บก็คือเวทีก็จะตั้งอยู่ฝั่งนู้นเลยเราจะได้เป็น
่ อืม
feel แบบว่าเบาสาวเดินเปิดตัวก็เดินยาวๆขึ้นไปอย่างนี้เนาะ
อืม
อ๋อ
นี่ถ้าสมมติในมุมมองของพี่นนท์อะว่าแบบจริงๆการเปิดเดินเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทางเดินที่มันยาวๆจริงๆมันโอเคปะ
อืม ถามว่ามันดีกว่าไหมมันก็อาจจะเหมาะกับการที่มีเพื่อนเยอะๆนึกออกไหมครับแต่ถ้าเผื่อว่าถามผมว่าผมเข้ามาห้องเนี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยถ้ามีแขกอยู่ตรงเนี้ยครับ
อ่า อ่าฮะ
เขาก็จะมองไม่เห็น
อ๋อ
มันก็จะมีอีกทางหนึ่ง option หนึ่งก็คือสามารถเข้าทางนี้ปุ๊บ
อืม
ทักทายทักทายแขกๆก่อน
อ่าให้เห็นทุกโต๊ะ
ปุ๊บแล้วก็ออก
ความกว้าง
อ่ะออกไป
อ่า
ขึ้นเดิน
ระเบียง
อ่า
กว้างขึ้น
แล้วก็ walk walk อ้อมมาทางนี้
โอ้ เออเออเออมันก็ได้หลาย
มันจะมีประตูนี้
feel เนาะอ่า
แล้วเอาเวทีมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ก็ได้เหมือนกัน
เออนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะ
อืมเป็นอีกไอเดียหนึ่งครับ
อ่าคือเหมือน feel ว่าเขาเรียกอะไรเวลาการวางเวทีมุมลึกหรือมุมกว้างมันก็ได้ feel ที่ต่างกันนะเนาะใช่ความอบอุ่นหรือความอะไรอย่างเงี้ยมุมมองมันต่างกันอะไรอย่างงี้
ใช่ๆมันก็ต่างกัน ใช่มันอาจจะต้องเลือกจากง่ายๆก่อนก็อาจจะเป็นเอ่อจำนวนของเพื่อนที่จะโปรยดอกไม้หรือหรือโรย glitter อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนที่จะมาโรยมีจำนวนเยอะหน่อยก็
อ่า
อาจจะ
เป็น
อ่
ต้องแนวลึก
ตีบลึกก็อาจจะดีกว่าใช
าแนวลึกอ่า อันนี้ก็เป็น่แบบอีกอีกหนึ่งข้อตัดสินใจเนาะว่าแบบเฮ้ยเราจะอยู่มุมไหนดี
อีกหนึ่งอีกทริคหนึ่ง
แล้วชอบมากเลยห้องเนี้ยคือตรงนู้นน่ะอย่างที่พี่นนท์บอกอ่ะมันมีระเบียงให้ออกไปได้ทุกห้อง
อ่า
อืม
เลยนะ
อ๋อมันทะลุถึงกันเงี้ยเหรอ
ใช่คือห้องเนี้ยมันถูกแบ่งซอยได้สามห้อง
อ๋อ
อ่าเพราะเปิดออกมาเป็นห้องใหญ่
แล้วอย่างสมมติถ้ามันไม่ได้ถูกแบ่งซอยนี้มันจะจุได้กี่คนนะคะพี่ปุ๊ก
จริงๆไซส์ห้องเนี้ยเขาใกล้กับห้องเมื่อกี้เลยนะ
อ่าฮะ
อ่าห้องที่เราไปดูกันมาเมื่อกี้ก็คือประมาณห้าสิบท่าน
อืม
อ๋อ
ใช่แล้วแต่ถ้าแบบเราเปิดเต็มพื้นที่อย่างเงี้ยก็วางโต๊ะอ่ะได้สูงสุดถึงประมาณสิบสามโต๊ะเลย
โอ้
อืม
เออก็คือเฮ้ยได้งานเช้าที่แบบอบอุ่นอบอุ่นหนึ่งงานเลย
เยอะนะ
ใช
นะเอ่อแบบงาน
แต่หนูชอบที่นี่นะ
ดีงาม
ฉลอง
ทุกห้องคือเขามีความ daylight ทุกห้อง
เนอะเนี่ยมันดีนะมันก็ได้ความ
อืม
feel แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้อุดอู้อยู่ในห้องอย่างเดียวเราก็ยังได้
โปร่งโปร่ง
อ่า
เห็นวิวข้างนอกด้วย
เหมือนงานฝรั่งแบบว่าแบบดิ้งดิ้งแล้วออกไปเกาะ
อ่านี่ไงคือฉันอยากเดินออกไปจริงๆ
เกาะรั้วคุยกัน
อ่าได้ไป
นะนี่ไปดูไปดูกันนะว่าแบบว่าวิวสวน
อ่ะลองไปดูลองไปดู อ่ะควงแขนด้วยควงแขนด้วย
อ่า เฮ้ยเจ้าบ่าวฉันอ้าวเฮ้ยบอกมือ
อ่ะควงแขนอ่ะ
bye bye
เออเออเออ
เฮ้ยนี่ประหนึ่งเปิดตัวนะคะนี
เออเราเดินเข้ามาอย่างงี้
่ เออเอานี่โอ๊ย
<laughs> นี่เป็นทุกอย่างเลย
เราเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เออ
เฮ้
อ่า
โอ
โอเค้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้
ถ้าอย่างเงี้ยครับจนถึงเวทีก็น่าจะได้เพื่อนสักประมาณไม่ควรเกินห้าคู่
นี่ อ่า
อืมอ่ะถ้าสมมติว่าแบบเราเป็นมุมแบบเขาเรียกว่าแนวกว้างเนาะเออ
คิดว่านะครับ อืม
นอกจากได้แบบบรรยากาศที่ดีได้แบบที่ถ่ายภาพเยอะมาก
โอเค
อันนี้ส่วนตัวนะครับ
เฮ้ย
ห้องพักสวย
เฮ้ยแล้วเราจะได้ไปดูไหมเราจะได้ไปดูไหมเฮ้ย
เฮ้ยอ๋อนี่ไงเป็นการโยงไปห้องพักเดี๋ยวเราจะพาไปชม
ใช่ใช่ห้องพักที่
เฮ้ย
ห้องพัก
นี่สวยชอบ
คนนี้ฉันชอบพิธีกรคนนี้ว่ะ
โอเคฉันไปละ
อ่ะ
เอาเอาเอา
อ่ะสวัสดีครับผมพิธีกรใหม่นะครับชื่อนนท์นะครับ
เอาโอเคค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่าไป
ไปกันค่ะ
มาโอ้โห
เฮ้ยมาแล้วจ้าหุยเป็นไงล่ะ
ปิดประตูด้วย
ใหญ่โต
เฮ้ยฉันชอบอ่ะฉันชอบอันเข้ามาอันดับแรกเลยฉันชอบกลิ่น
เฮ้ย
กลิ่นหอมมากค่ะใครอยากรู้ก็ต้องลองมาพักที่นี่ดู
โอเคจะบอกว่า
พี่ปุ๊กการจะได้มาของห้องนี้คือ
ก็คือเพียงแค่แบบเราจองแบบงานมั่นเป็นงานแบบว่าเรามาจัดงานมั่นที่เนี่ยก็คือเราจะได้ห้องนี้เลยหนึ่งคืนที่แน่ๆคือได้แล้วหนึ่งคืนถ้าเรามาจัดงานมั่น
อืม อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
โอ้ยเป็นไงคือพูดเลยว่ามันคือกว้างนะคือห้องเขาอะที่นี่เขาเริ่มต้นด้วยห้องไซส์นี้เลยเพราะฉะนั้นไซส์นี้คือใหญ่มากนี่เราจะแต่งหน้าบริเวณนี้แล้วก็ตรงนู้นเป็นบริเวณเตียงนอน
อ๋อ สวยอ่ะ ว่าจะไม่นั่งเห็นแล้วก็อดไม่ได้
เฮ้ยเธอไม่มีวันหยุดเลยเหรอ
ไม่มีเลยต้องเซ็นเอกสาร
เฮ้ยเธอทำงาน เอกสารเธออะไรอะ
อืมดีอ่ะพี่ปุ๊กแต่ว่ามันมีแบบหลาย
นี่แล้วก็คือ
type หลายแบบใช่ไหม
ใช่ก็คือถ้าสมมติเรามาจัดงานมั่นที่นี่แต่ว่าแบบแค่งานมั่นอย่างเดียวเลยเราก็จะได้ห้องเนี้ยหนึ่งคืนแหละแต่ถ้าสมมติว่าเรามาจัดมีงานเลี้ยงฉลองด้วยห้องมันจะแบบถูกอัปเกรดแบบใหญ่ขึ้นอ่ามันถ้าถามว่า
ยังไงอะ ค่ะ อืม อืม อ๋อ
layout ห้องอ่ะคือมันมันเหมือนกันนะ
พวก decorate อะไรอย่างงี้เหมือนกันหมด
ใช่แต่ว่าห้องเนี้ยคือหกสิบหกตารางเมตรส่วนอีกห้องห้องที่ว่าแบบเป็นไทยที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นแปดสิบแปดตารางเมตรซึ่งจริงๆคือใหญ่กว่ากันน้อยนึงซึ่งเริ่มต้นได้ห้องเนี้ยโอเคมากแล้ว
อืม อ่า จริงๆสวยแล้วสวยแล้ว เออแล้วจริงๆในเนี้ยคือมีคำถามมากมายเฮ้ยดูดเหรอเตียงดูด
เฮ้ย เฮ้ยเธอ เฮ้ยดึงดูดดึงดูด <laughs> อุ้ย
อ๋อนิ่มเหรอมีคำถามมากมายเลยที่จะถามพี่นนท์ในห้องนี้แบบบางทีแบบว่าสงสัยว่าทำไมช่างภาพจะต้องวางเคยเห็นแบบห้อยปะเออ
เออเพราะว่า อะไรตรงอ่าห้อยชุดแขวนชุด
เออ
อะไรตอนนั้นว่าเขายังแบบเหมือนเดิมไหมเผื่อแบบได้ความรู้จากพี่นนท์ด้วย
ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเรียกพี่นนท์มาดีกว่าพี่น
เดี๋ยวเราไป
ใช่
เราไม่ต้องมาโบ๊ะมาแวบละเอ้ย
แฟ นอะไรอะ
อ้าวเอานี่ไม่แวบแล้วเหรอครับ
ไม่แวบแล้วค่ะไม่แวบ
<laughs> โอเคโอเคเมื่อกี้พูด
โอเค
โอเค
ถึงไหนแล้ว
เออนั่งก็สบายดีนะ
เออเฮ้ย
เออสบายเราเลือกที่สบายที่สุด
คือเป็นเป็นแบบ feel แบบสบายๆไงอะ
เออคุยกัน
อืม
ก็คือเมื่อกี้อยากสอบถามพี่นนท์ว่าแบบ
สบาย
ครับ
ว่าที่เขาชอบแบบมีแขวนชุดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคหรืออะไรอย่างนี้ไหมเมื่อก่อนบุ๊กเห็นว่าแบบต้องมีที่แขวนกระจกเออแล้วก็แบบกระจกนิดนึง
ต้องมีตัวจุ๊บตัวจุ๊บตัวดูดกระจกใช่ไหมครับ ตัวดูดกระจกนี่คือกินเงินช่างภาพมากนะครับเพราะว่า
เอาเหรอทำไม
ส่วนใหญ่ถ่ายถ่ายไปแล้วก็ลืมตัวจุ๊บไปที่โรงแรมแล้วก็หายไปเลยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าการถ่ายรูปมันก็เป็นเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งตอนนี้มันจะมีเทรนด์ของการยิงแฟลชแข็ง
อ๋อ ใช่อ่า อ่
อืม
ๆยิงแฟลชตรงๆ
าเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนถ่ายกล้องฟิล์มอ่าใช่ใช่ใช่
เหมือนกล้องฟิล์มใช่ใช่ คือเทรนด์เนี้ยกำลังมา
อ่า
แล้วอะไรที่มันเคยฮิตมันก็จะเริ่มไม่ฮิต
อ่า
อย่างเช่นแขวนตัวจุ๊บแขวนกระจกเนี้ยครับ
อ่าฮะ
มันเคยฮิตแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มไม่ค่อยฮิตแล้ว
อืม อ่า
เขาก็จะหาวิธีแขวนที่อื่นเช่นอ่ะสมมตินะครับ ก็มองมองมองปั๊บ
อ่ะสมมติในห้องนี้
อ่ะแขวนไว้กับกรอบรูปตรงนั้นก็ได้
อ่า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 
ถ่ายมาก็จะมีแบบเออเป็นกรอบรูปเป็น background นิดนึงหรือจะแขวนไว้กับตรงราวตรงนั้นก็ได้หรือ
อ่า
บางคนก็จะใช้วิธีพาดไว้กับเก้าอี้เลย
อื
คือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันอยู่ที่ลักษณะชุดด้วยชุดบางชุดไม่อยู่บนตัวคนถ่ายไม่สวยนะครับ
ม อ๋
มี
อ๋อ
มีจริงๆชุดที่ต้องอยู่บนหุ่นถึงจะถ่ายสวยบางคนก็จะเลือกให้ใส่ก่อน
อ อา อ่าที่แบบ
แล้วค่อยถ่ายแต่อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณของช่างภาพแต่ละคนนะ
มุมมอง เวลาเรามาปุ๊บเราก็ต้องขึ้นมาดูก่อนแหละว่ามุมเราจะต้องยังไงอย่างนั้นใช่ไหมคะถ้าเกิดแบบใครแบบแต่งหน้าอยู่แล้วแบบวิช่างภาพขึ้นมาไวเนี่ยก็คือเขาเริ่มทำงานแล้วล่ะเขาจะต้องมาหามุ่มอะไรต่างๆอะไรจะวางไว้ตรงไหน
ใช่ใช่ ใช ใช่ส่วนอันนี้อัน
อืม
นี่
นี้ขอแนะนำเลยครับเป็นสิ่งที่อยากแนะนำเป็นการส่วนตัวถ้าเป็นนนท์เนี้ยนนท์จะคุยกับลูกค้าก่อนถึงวันงานใช่ไหมครับคืนก่อนงานนนท์จะบอกเขาเลยว่ารบกวนเตรียมแหวนการ์ดเข็มขัด
อ่า อื
คัพลิงก์ทุกทุกอย่างเลยนะครับ
ม อ่า
ที่จะสามารถนำมาถ่ายรูปได้
อ่า
ให้กองรวมกันไว้จุดเดียว
อ่าอ่านี่อันนี้เป็นการ
แบบที่เวลาเราเข้ามาในห้องปั๊บเราจะถามแค่ว่าของอยู่ตรงไหนครับ
อ่า
และเขาสามารถชี้ให้เราได้โดยที่
เราแทบไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรมากมายหา
ใช่ลูกค้าไม่ต้องลุกจากช่างแต่งหน้า
เรากำลังแต่งหน้าอยู่แล้วต้องเออ
มาหาของให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันจะทำงานง่ายมากแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมการ์ดนะครับหลายงานมากคือบนห้องไม่มีการ์ดมันจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ใช้ถ่ายรูปสวย
เออ เขาก็แต่งหน้ากันไป อ่า
อยากให้มี
นี่อันนี้เป็น trick อีก trick ที่
โอเค
อืมอยากให้มีจริง
แบบว่าจะได้เตรียมพร้อมไว้ก่อน
เราจะได้เตรียมพร้อมไว้
ๆใช่
งาน
ด้วยเนาะ
ครับ
สุดท้ายแล้วคือแบบพี่นนท์มีอะไรอยากฝากการถ่ายภาพแบบวันแต่งงานหรือว่าแบบ
จริง อ่า
อืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมเตรียมการยังไงดีไหม
อ่า
อย่างแรกคือการเลือกช่างภาพอยากให้เลือกที่ผลงาน
อืม
เป็นหลักถามว่าชื่อเสียง
อ่ะ
มันก็อาจจะเป็นตัวสร้างความมั่นใจให้ได้บ้างแต่ว่าเอ่อให้ดูผลงานเป็นหลักก่อน
ประกอบเนาะอ่า ใช่ว่าเราชอบสไตล์ไหมอะไรอย่างงี้อ่า
ใช่ครับ ใช่ ชอบสไตล์รูปเขาเป็นอย่างแรก
อืม
อย่างที่สองถ้ามีโอกาสได้คุยกับเขาด้วย
อ่า
ก็จะดีมันจะช่วยในการตัดสินใจของเราได้ด้วยว่าเคมีตรงกันไหมที่สำคัญที่สุดอยากให้วันงานนะครับอยากให้ทุกคน enjoy moment จากประสบการณ์ที่ที่ได้ถ่ายรูปมารูปที่สวยที่สุดคือรูปที่วันงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่เครียด
อ่ แบบหน้าบางทีเนาะสีหน้าต่างๆมันแสดงออก
ใช่ๆมันจะมีมันจะมีบางอย่างที่บางคนที่กังวลกังวลกับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออย่างเช่นวันงานไม่ได้มี
แววตา
organize ไม่ได้มี run คิวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้
อืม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 
assign ให้ใครรับผิดชอบดูแลเรื่องจัดการแทน
อ่า เหมือนแบบบาง บางบางคู่บ่าวสาวคือเป็นคนเก็บข้อมูลอ่ะอ่า
ใช่ๆแล้วเขาจะเหมือนโฟกัสอยู่ทุกอย่างไอ้นี่มาหรือยังไอ้นั่นมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออ เพราะฉะนั้นนี่ As Your Mind
At your mind เลยค่ะ
ใช่
ขายของเข้ามาทันทีโอ้ยฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
ฝากฝาก ความหวังเอาไว้ได้เลยนะครับแบบว่ามันมันสำคัญมากจริงๆเพราะว่าการที่มี run คิวเนี่ยมันจะช่วยให้ให้ช่างภาพทำงานได้ flow ขึ้นแบบ enjoy moment ให้มากที่สุดมีความสุขกับงานให้มากที่สุดรูปที่ดีที่สุดของวันนั้นคือรูปที่ดีที่สุด
อ่า
ค่ะ
อืม
อืม แล้ววันนี้ขอบคุณพี่นนท์มากนะคะ
ยินดีครับ
โอ้ยวันนี้แบบดูมีสาระมากขึ้นมาทันที
ใช่
เดี๋ยวนะครับ
<laughs> แล้วก็ฝากพี่นนท์ไว้ด้วยฝาก
เราไม่รู้เราขายจุดไหนอ่าใช
ได้ครับ
ฝากฝากฝากไว้ฝากร้านอีก
่อ่ะฝาก
อ๋อฝากร้าน
ทีได้ค่ะ
นะ
ได้
ครับก็ <laughs> เพจชื่อ Nontboxshot นะครับ
ฝาก โอเค
N O N T B O X แล้วก็ S H O T ครับมีทั้ง Facebook ไอ จี แล้วก็เว็บไซต์
อ่าเขาไปดูผลงานเนาะเผื่อแบบเอ้ยชอบ
.com ใช่ถ้าเผื่อว่าชอบสไตล์แบบเอ่อ feel good ใสๆทุกคนสวยอ่ะคอนเซปต์คอนเซปต์เรานะคอนเซปต์เอ้ยจริงๆจริงๆคอนเซปต์เราคือ
อ่า อ๋อโอเค เป็นคอนเซปต์ดี
ทุกคนสวย
ในส่วนของเรื่องราคาพี่ปุ๊กราคาเรามาไหนลองแบบอุบมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วไหนลองพูดมาสิ
โอเค อ่ะ โอเคเดี๋ยวลองไล่ให้ฟังอ่ะถ้าสมมติเรามาจัดงานมั่นมันจะคิดเป็นเหมือนเป็นค่าแพ็กเกจสมมติแบบเรามีงานยกน้ำชาเรามีพิธีสวมแหวนเนี่ยก็จะเป็นค่าแพ็กเกจไป
เออ ค่ะ อ่า อืม อ๋อมันก็จะมีค่าแพ็กเกจของเขาอ่า
ใช่แล้วก็มีค่า coffee break อ่า coffee break ก็คืออย่างสมมติห้อง
อืม
Sindhorn สี่
เอาห้องด้านนู้น
อ่าก็คือจะจัดได้ห้าสิบท่านเพราะฉะนั้นก็คืออ่ะค่า
อ่าฮะ
coffee break เต็มที่ของเราก็คือ
ก็ค่ะคูณห้าสิบท่าน
คูณห้าสิบหัวเข้าไปซึ่งอันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายของพิธีหมั้น
เออ อืม
เฮ้ยซึ่งจริงๆถือว่าไม่สูงนะใช่เพราะว่าด้วยความแบบณพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เออบรรยากาศ
ก็คือไม่แรงนะคะอ๋อ ดูความคุ้มค่าของที่นี่แล้วรู้สึกว่าเออแค่เนี้ยคือมันไม่แพงค่ะ
อ้าวถ้าสมมติว่าเรามาจัดงานหมั้นแล้วเราแบบไปรับตัวที่สวนโอ้ยคุ้มแล้วจริงเออ
อืม เออ ใช่แล้วถ้าอยากจะขยับไปเป็นงานเลี้ยงอะค่ะพี่ปุ๊ก
อ่ะถ้าสมมติงานเลี้ยงแล้วเรายังอยู่บนนี้นะเราจะมีเหมือนเป็นค่าแพ็กเกจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแสนบาท
ค่ะ อ๋อ
อ่ะพอหนึ่งแสนบาทนี้ปุ๊บไปงานเลี้ยงฉลองเราจะต้องเหมือนมีสั่งอาหารกลางวันให้กับแขกเนาะตรงเนี้ยก็จะเอ่อคูณตามจำนวนหัวของแขกที่มาร่วมเลย
อ่า อ่า ค่ะ อ๋อก็คือเขาไม่มีแบบว่าไม่มีขั้นต่ำ
ใช
ถูกไห่มอ่า
ก็คือเหมือนแบบเป็นค่าใช้จ่ายตามจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละเออแต่ว่าก็จะมีตัวค่าแพ็กเกจที่ว่าเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแสนบาท
อ่า อ๋อโอเค
แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากไปเป็นงานเลี้ยงที่สวนอ่าชีวาการ์เด้นตรงนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสามแสนห้าอ่าซึ่งสามแสนห้านี่อย่างที่บอก
อ่าจากที่สวน ค่ะ อืม ที่เราคุยกันเรื่องหญ้าใช่ไหมพี่ปุ๊กอ่า
ใช่เขาเปลี่ยนหญ้าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวค่าเปลี่ยนหญ้าจริงๆมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะ
อืมคือแลกกับการคุ้มค่าแล้วคือเราได้ภาพที่แบบเขียวสดใหม่อ่ะเออ
ที่จ่าย ที่สวยถูกคือบางเคยแบบไปจัดงานหลายๆที่แล้วแบบบางทีสวนมันไม่ได้เขียวแบบทุกพื้นที่
อืมคือเห็นในภาพรีวิวมันสวยใช่ป่ะแต่พอมาจริงๆแล้วมั่นไม่สวยแต่ที่เนี้ยคือเรามั่นใจได้เลยว่ามายังไงมันก็เขียวและสวยเออ
ใช เอ้ยทุกมุมเออเพราะฉะนั้นเอ้ยคุ้มอ่ะ
ใช่
หรือถ้าบริเวณตัวโถงล็อบบี้ตรงนั้นเออตรงใช่ใช่
อ๋อตรงกาเซโบข้างล่างใช่ป่ะที่มันเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่
ถูกซึ่งตรงนั้น
ราคาแรงไหมคะ
ก็อาจจะแรงนิดนึงอ่ะแต่ด้วยความว่าตรงนั้นจริงๆเขาเป็นเหมือน
อ่า
Public Area เพราะฉะนั้นเหมือนมันต้องเสียพื้นที่ของเขาไปอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแรงนิดนึงอยู่ที่ห้าแสนสองหมื่นบาท
อ่า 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 โอ้ โอเค ก็สำหรับแบบ
อ่าซึ่งแบบเออ
เออ มันก็มันก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนมันเป็นอยู่ที่ความพอใจค่ะ
ใช่เอ้ยถ้าเราแบบเฮ้ยเราไหวแล้วแบบเฮ้ยมันสวยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เอ้ยตอบโจทย์แต่ถ้าสมมติว่าใครแบบเอ้ยเราไปไม่ถึงอ่ะ
อ่า โอเค อ่า
เราก็สามารถไปรับตัวบริเวณนั้นหรือไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมันก็คุ้มแล้ว
อืม คืออย่างที่บอกคือเขาไม่ได้ห้ามว่าเราห้ามไปตรงไหนก็คือ
ใช่คือเราสมมติเราจัดข้างบนเราไม่ใช่ว่าเราห้ามไปพื้นที่อื่นเราไปได้เออเพราะฉะนั้นอุ้ยแค่นี้ก็คุ้มอ่ะแล้วก็ยังได้ห้องพักอย่างที่บอก
อืม ใช่ อืม โอเค อ๋อใช่ที่เราไปดู
ก็คือ ถ้างานมั่นเนาะก็คือเราจะเริ่มที่ตัวห้องพักที่เราขึ้นไปดูกันมาซึ่งหุยแค่นั้นก็กว้างแหละ
ค่ะ ใช่ สวยค่ะสวย
เออ คุ้ม
และถ้าเกิดว่าสถานที่สวยแบบนี้ แล้วเรายังได้แบบว่า organizer ที่ดีๆ
อื
อย่าง As Your Mind เข้าไป
ม
โอ้โห มันจะสุดยอดอะไรขนาดนั้นนะพี่ปุ๊ก
โอ้โห ฟินละ finale ปรบมือ
เออโอเคยังไงวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
Sindhorn Kempinski Hotel Bangkok นะคะ
ค่ะ ที่เขาให้เราได้เดินชมสถานที่ได้ป่วนเข้าไปในสถานที่ต่างๆ
อ่า
ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาช่วยรีวิวหรือว่าจะมาช่วยอะไรไม่รู้สักอย่าง
เฮ้ย เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะที่แน่นอนอ่ะพี่นนท์อ่ะทำให้เราดูคลิปเนี้ยดูมีสาระขึ้นมา up ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งไปเลย
เออมีสาระขึ้นใช่ ใช่แล้วอย่าลืมขอบคุณพี่นนท์ แล้วก็ฝากไปดูผลงานของพี่นนท์ได้
นะ อ่าใช่แล้วหรือถ้าสมมติว่าเอ้ยใครอยากเข้าให้ทีมงานเข้าไปช่วย
เผื่อใครชอบก็ติดต่อเข้าไปเนาะ
support การทำงานให้แบบวันนั้นมันเป็นแบบวันที่แบบเฮ้ยดีมากนี่
เออ
As Your Mind ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ
อืม ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ